สวัสดีครั้งครับพี่น้องชาวสามเสนที่รักทุกท่านครับ เมื่อสักครู่ผมยืนอยู่ข้างเวที ดูรุ่นพี่ผม คุณสาธิตวงศ์หนองเตย ปราศัยอยู่กับพี่น้อง ผมนึกถึงเมื่อช่วงปี 2554 ตอนเป็นสสร่วมกันนะครับเราได้ถูกมอบหมายให้ออกไปตรวจ สภาวะน้ำท่วมแยกกันไปตรวจ ปรากฏว่าที่ไหนที่คุณสาธิตไปรายงานเข้ามาว่าวิกฤตทุกที่ครับน้ำสูงท่วมหัวหมด ส่วนผมไปที่ไหน ท่วมแค่ไหนก็ไม่วิกฤตครับถึงแค่หัวเข่า แต่ยอมรับนะครับ เล็กแต่นี่คือที่มาของคำว่าเล็กพริกขี้หนูจริงๆสาธิตวงศ์หนองเตยครับ พี่น้องครับ เมื่อช่วงหัวค่ำ ตลกหยองได้ขึ้นมาบนเวที ได้ใจพวกเราไปทุกคน ที่ได้ใจผม นอกจากมุกตลกตลกมากมายนะครับ พูดไปบางครั้งผมใช้เวลาหลายวินาทีก่อนจะเก็ต แต่ที่ได้ใจผมจริงๆเนี่ย ก็ที่ท่านได้มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่า กว่าจะขึ้นมาบนเวทีนี้เนี่ยได้ใช้เวลาไตร่ตรองนานพอสมควร ก็เห็นใจครับคนทำมาหากิน แต่สุดท้าย ที่ตัดสินใจขึ้นมาบนที่นี้ เพราะตลกหยองสรุปกับตัวเองว่า ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ สรุปกับตัวเองว่า ถ้าตัวเองไม่มาแล้วเราจะรอให้ใครมาทำหน้าที่แทนเรา เพราะฉะนั้น วันนี้ผมเชื่อครับว่าพวกเราทุกคน ที่อดทนมาร่วมกันแสดงพลังไม่ว่าจะที่นี่ที่อุรุพงศ์ ที่สวนลุมที่ใดๆก็แล้วแต่นะครับในอีกหลายๆวันข้างหน้า เราได้ตัดสินใจแล้ว ว่าเราจะไม่รอใครคนอื่นมาทำหน้าที่แทนเราหน้าที่นี้เป็นของพวกเราทุกคน และผมจะขอเรียนพี่น้องชาวสามเสนทุกท่านครับ ผมยืนอยู่ข้างเวทีวันนี้ ผมรู้สึกตื้นตันใจจริงๆพี่น้องที่อยู่ข้างนี้นะครับจะเห็นบางครั้งผมหันไปมอง แล้วทำหน้าเหม่อนี่ก็คือกำลังซึ้งครับ กำลังซึ้ง ถึงความตั้งใจ แววตาของพี่น้องทุกคนที่มุ่งมั่นช่วยกันต่อต้านพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ครับ และผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ผมต้องยอมรับครับ เริ่มแรกเดิมที ต่อต้านการออกกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ผมมีความรู้สึก ว่าผมออกมาต่อต้านโดยหน้าที่ ในฐานะผู้แทนราษฎร หน้าที่ในฐานะคนคนหนึ่งที่พี่น้องประชาชนให้โอกาสมาทำงานในสภา ต่อต้านเพื่อความถูกต้อง วันเวลาผ่านไป โดยเฉพาะหลังจาก 3-4 วันที่ผ่านมานี้ ได้มาอยู่ที่นี่กับพ่อแม่พี่น้อง ได้เห็นความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ โดยมองว่าเป็นหน้าที่แล้ว ผมปฏิบัติหน้าที่ในที่นี้ ด้วยใจ ผมปฏิบัติหน้าที่ เหมือนกับที่พี่น้อง ทุกคนตัดสินใจที่มาที่นี้ครับ ชีพจรแล้วตอนนี้ เต้นไปพร้อมกันเพราะพวกเราทุกคนที่นี่หัวใจเดียวกันครับ พี่น้องครับ3 คืนแล้วที่ผมได้มีโอกาสขึ้นมาบนเวทีนี้ ทุกๆวัน มีการพัฒนา กิจกรรมบนเวที เมื่อวันพฤหัส 6 โมงเย็นมีการเป่านกหวีด ก็ต้องยอมรับครับว่าโดยส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาบนเวทีก็คือพลพรรคชาวประชาธิปัตย์ วันเวลาผ่านไป เจตนาตั้งใจของเราตั้งแต่วันแรกว่าเวทีนี้ต้องเป็นเวทีของพี่น้องประชาชนทุกคนวันนี้เป็นจริงแล้ว วันนี้ ถ้าใครติดตามการปราศัยบนเวทีนี้มาตลอดทั้งวัน จะเห็นว่า มีพี่น้องประชาชนหลากหลายอาชีพทั้งมีชื่อเสียงทั้งที่ไม่มีใครรู้จักล้วนแล้วแต่ขึ้นมาแสดงความในใจในแนวทางเดียวกันต่อต้านพรบล้างผิดคนโกง วันนี้ ผมจึง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับโอกาส บนเวทีประวัติศาสตร์ ขึ้นมาพูดจาปราศัยกับพี่น้องในฐานะประชาชนที่รักชาติคนหนึ่ง พี่น้องครับ ตลอด3 วันที่ผ่านมา เราได้มาพูดกันถึงเหตุผลทั้งหมด ว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้องออกมาต่อต้านกฎหมายฉบับนี้ ผมได้พยายามที่จะชี้ให้พี่น้องเห็นครับว่า ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง ความตั้งใจของพรรครัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยมีมาแต่แรกว่าจุดเป้าหมายสูงสุดของเขาก็คือการออกกฎหมายฉบับนี้ ทุกอย่างที่เขาทำ ทุกเส้นทางถนนที่เขาเดิน ล้วนแล้วแต่มุ่งมาสู่วันนี้เวลานี้การออกกฎหมายล้างผิดให้กับทักษิณชินวัตร พี่น้อง ดู แนวทางการกำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลครับล้วนแล้วแต่มีเป้าหมายในการสร้างมวลชน สร้างมวลชนเพราะเขารู้ว่าจะมีโอกาสผลักดันกฎหมายฉบับนี้ได้ต้องมีมวลชนหนุนหลัง นโยบายเศรษฐกิจแต่ละเรื่อง ไม่ได้สามารถที่จะแก้ปัญหาที่แท้จริงให้กับพี่น้องประชาชนหรือให้กับประเทศชาติได้เลย นโยบายเศรษฐกิจทุกเรื่อง มีเป้าหมายเดียว คือสามารถซื้อใจมวลชนของเขาไว้ได้อย่างน้อยชั่วคราวจนกว่ากฎหมายนี้จะออกได้หรือไม่300 บาท สุดท้าย ให้ไปก็ถูกตัดโอทีค่าครองชีพสูงขึ้นมา สรุปมีเงินในกระเป๋าน้อยกว่าเดิม จำนำข้าว เกษตรกรไม่มีที่ไหนแล้วครับได้ 15,000 บาทวันนี้ 6,000 7,000 บาทก็เก่งแล้ว 15,000 บาทให้กับปริญญาตรีก็มีข้าราชการไม่กี่คนที่ได้ เด็กจบปริญญาตรีมันนี้หางานทำดีๆยังไม่ได้เลยครับ 15,000 บาทจะได้จากไหน เขากลัวคนในเมืองไม่เลือก เขาออกนโยบายรถคันแรกมา รถติดบันตรายใครได้ประโยชน์ครับ สุดท้าย นโยบายทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยชี้ให้เห็น ว่าเป้าหมายเดียวที่เขามีในการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจต่างๆมีไว้เพื่อ ซื้อ ใจมวลชนอย่างน้อยจนกว่าเขาสามารถผลักดันกฎหมายฉบับนี้ได้ นั่นคือยุทธศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจตอบโจทย์พรบนิรโทษกรรม ดูยุทธศาสตร์ที่สองของเขาครับ ยุทธศาสตร์ทางการเมืองเหมือนกันครับ ไม่วันที่8หรือไม่ก็วันที่11ที่ท่านสวไพบูลย์ได้พูดไว้บนเวทีเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาในชั้นวุฒิสภา วันนั้น เราจะได้เห็นครับ ว่าแผนที่เขาวางไว้ตั้งแต่แรกนั้นเนี่ย จะบรรลุผลตามเป้าหมายของเขาหรือไม่ เพราะเขาได้เดินตามแผนในการที่จะซื้อคะแนนเสียงของวุฒิสมาชิกส่วนใหญ่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว มีการเดินแนวทางการแก้รัฐธรรมนูญ เปิดโอกาสให้วุฒิสมาชิกสามารถกลับมาดำรงตำแหน่งได้อีกหลังจากครบวาระนี้แล้ว รัฐธรรมนูญปัจจุบันเขาเขียนไว้ว่าเป็นได้วาระเดียว6 ปีครับแล้วก็ต้องจบ นี่ไม่ใช่เพียงแค่ให้กลับมาครับ ไม่ได้กำหนดด้วยว่าอนาคตเนี่ยจะจำกัดวาระหรือไม่เป็นไปตลอดทั้งชีวิตเลยก็ได้ นี่คือยุทธศาสตร์ทางการเมือง ซื้อเสียงวุฒิสภาไว้เพื่อรองรับการออกกฎหมายฉบับนี้โดยเฉพาะ ไม่เพียงแค่นั้นครับ กำหนดแนววิธีการเลือกตั้งให้ต้องเลือกเหมือนสสเลย บังคับว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะลงสมัครเป็นวุฒิสมาชิกในอนาคต จะต้องพึ่งพาฐานคะแนนเสียงของพรรคใหญ่และพรรคใหญ่ที่สุดในประเทศก็คือพรรคเพื่อไทย ดูสิครับ ว่าสวท่านไหน ที่วันนี้เตรียมตัวแล้วที่จะลงเลือกตั้ง จะกล้า ที่จะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนแทนที่จะเลือกที่จะยืนเคียงข้างพรรคเพื่อไทย อีกไม่นานเราก็จะรู้ และอย่างที่ท่านสวไพบูลย์พูดไว้วันนั้นเราเอารายชื่อทุกคนที่เลือกที่จะยืนเคียงข้างพรรคเพื่อไทยแทนที่จะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนมาประกาศบนเวทีนี้ครับ นั่นคือยุทธศาสตร์ ทางการเมืองวางแผนไว้หมดเรียบร้อย ทางเศรษฐกิจซื้อเสียงมวลชนไว้ทางการเมือง เตรียมสวเสียงข้างมากไว้ผ่านกฎหมายนี้ในสภา ไปถึงยุทธศาสตร์ที่3เรื่องของฝ่ายปกครอง สมัยนี้ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ห้ามเป็นกลางครับเป็นกลางไม่ได้ วลีเด็ดของยุคนี้ ของเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่หลักในการพิทักษ์ประชาชนคือ ได้เพราะพี่ ไม่มีใครพูดว่าผมได้ด้วยความภาคภูมิใจเพราะประชาชน ได้เพราะพี่ กลายเป็นประโยคที่เจ้าหน้าที่และข้าราชการที่ต้องการ ที่จะได้ดีต้องท่องจำเอาไว้และปฏิบัติทุกวัน ใครเพียงแค่ทำตามหน้าที่ของตนในฐานะข้าราชการคนหนึ่ง ถูกปลดถูกย้าย ปลัดกระทรวงเก่าผมเองครับกระทรวงการคลัง ยืนยันว่าต้องมีผู้ที่มีความรู้ความสามารถทำหน้าที่เป็นกรรมการตรวจสอบว่าโครงการจำนำข้าวสุดท้ายแล้วขาดทุนเท่าไหร่กันแน่ ผลเป็นยังไงครับ ถูกปลดออกจากตำแหน่งการเป็นปลัดตบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยครับ ในยุคนี้ผู้มีอำนาจทางการเมืองพร้อมทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนของตนได้ตำแหน่งได้อำนาจ มีตัวอย่างมากมายครับ มีความต้องการที่จะเปลี่ยนเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติ จำเป็นต้องย้ายผู้ที่เป็นเลขาอยู่ในขณะนั้นเป็นอดีตผบ.ตร.สรุปย้ายผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งชีวิต เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปทำอะไรครับ ย้ายไปเป็นปลัดกระทรวงคมนาคม ต้องการที่จะปูนบำเหน็จให้คนที่เคยช่วยเหลือตัวตน ผู้ที่เคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ได้รับการโยกย้ายมาเป็นปลัดกระทรวง ICT ไม่ได้ให้ความสนใจเลยครับ ประสบการณ์ตรงกับงานหรือไม่ ไม่ได้ให้ความสนใจว่า บุคคลคนนั้นเหมาะสมต่อตำแหน่งหน้าที่หรือไม่ ขอให้ได้ตำแหน่ง ก็พร้อมที่จะยกให้ขออย่างเดียวขออย่าเป็นกลางทำงานรับใช้พรรครัฐบาลเท่านั้น นี่คือยุทธศาสตร์3ยุทธศาสตร์ ของพรรครัฐบาลยุทธศาสตร์การกำหนดนโยบายเศรษฐกิจการเมืองการปกครอง ทั้ง3ยุทธศาสตร์ มีเป้าหมายเดียวกัน มีเป้าหมายที่จะเอื้อต่อการออกกฎหมายฉบับนี้เพื่อล้างผิดให้กับเจ้าของคนเดียวของพรรคเพื่อไทยทักษิณชินวัตร วันนี้ จึงเป็นวันที่ พวกเราต้องตัดสินใจ พวกเราที่มาอยู่ที่สามเสน พวกเราที่ปักหลักอยู่ตามเวทีต่อต้านกฎหมายฉบับนี้ เวทีต่างๆพวกเราตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับเพื่อนเราญาติพี่น้องเรา ที่ยังไม่ชัดเจน ว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันคือเรื่องอะไรพวกเรามีหน้าที่ต้องกลับบ้านไปชี้แจงอธิบาย ต้องถามคำถามกับเพื่อนเราที่ยังไม่มีความชัดเจนว่า คุณยอมรับสภาพ ที่จะเป็นเบี้ยล่างผู้มีอำนาจ ยอมรับสภาพของการรักษา สองมาตรฐานในสังคมของเราต่อไปหรือไม่ เพราะพี่น้องครับ วันนี้ครับ วันนี้แหละครับเป็นวันที่ตัดสิน ในเรื่องนี้ ถ้าวันนี้เรายอมถ้าวันนี้เราปล่อยให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านไป ก็เท่ากับเรากำลังบอกว่า เราประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศนี้ที่แท้จริง ยอมที่จะยกประเทศ ให้กับนักการเมืองไม่กี่คนที่มีอำนาจในสภาพวกเรายอมไหมครับ พวกเรายอมไหมครับ พวกเรายอมไหมครับ พวกเราต้องไม่ยอม ผมไม่มีวันยอม ผมพูดไว้เมื่อคืนนี้ครับว่า รัฐบาลนี้เนี่ย ได้ทรยศต่อมวลชนของเขา เขาได้ปลุกปั่นให้พี่น้องชาวเสื้อแดงขึ้นมาต่อสู้ กับประเด็นเรื่องสองมาตรฐานในสังคมล้มตายกันไปละกี่คนสุดท้ายแล้วก็ทรยศต่ออุดมการณ์สองมาตรฐานของตนเอง ทรยศต่อประเทศชาตินั้นไม่ต้องพูดถึง และนี่คือความเป็นจริง เพราะวันนี้ พรรคที่เคยเรียกตัวเองว่าไพร่ ตอนนี้เป็น รัฐบาลแล้ว ตอนนี้มีอำนาจอยู่ในมือในฐานะรัฐบาล แล้วถามว่า ไม่ต้องถามพวกเราอะครับ ถามพี่น้อง เสื้อแดงครับ ว่าวันนี้เนี่ยไอ้สองมาตรฐานนั้นมันหมดไปหรือยัง มันหมดไปหรือยัง ผมบอกให้ครับวันนี้ใครขับรถเบนซ์ตำรวจไม่กล้าจับเหมือนเดิมครับ วินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ถูกจับได้ทุกวัน พี่น้องคนไหน มีเส้นมีสายมีเงินมีทองลูกหลานเข้าโรงเรียนดีๆได้นอกนั้นก็ต้องเสียเปรียบเขาต่อไป สองมาตรฐาน ยังมีอยู่เหมือนเดิมเป็นตัวพิสูจน์ชัดเจนครับว่ามันไม่เคยมีประเด็นเรื่องอำมาตย์กับไพร่ ก็วันนี้คุณเรียกตัวเองว่าไพร่ ต้องการแก้ปัญหาสองมาตรฐานมีอำนาจอยู่ในมือเต็มที่ทำไม ยังมีปัญหาเดิมๆอยู่ นี่คือคำถามที่ พี่น้องเสื้อแดงพวกเราทุกคนต้องตั้งคำถาม และข้อเท็จจริงก็คือปัญหาความเหลื่อมล้ำ ปัญหาเรื่องสองมาตรฐานวันนี้แย่ลงกว่าเดิมครับ หนึ่งในนโยบายแรกๆของรัฐบาลนี้ที่เข้ามาคือลดภาษีกำไร นิติบุคคลให้กับบริษัทห้างร้างขนาดใหญ่ รัฐสูญเสียรายได้จากการลดภาษีให้กับนายทุนปีละเกือบ 200,000 ล้านบาทครับพี่น้อง แต่ในขณะเดียวกันกับพี่น้องประชาชนเขาทำอะไรครับขึ้นค่าไฟขึ้นค่าแก๊สขึ้นการเก็บกองทุนน้ำมันค่าครองชีพพวกเราทุกคนขึ้นหมด นี่ไงครับรัฐบาลที่บอกว่าจะแก้ปัญหาเรื่องสองมาตรฐาน ผมจึงบอกครับ ว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องพูดคุยกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของเราให้เข้าใจ ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยแหละ จะเป็นตัวชี้ ในสังคมไทยของเราว่า ผู้ใดมีอำนาจเนี่ย จะสามารถที่จะอยู่เหนือกฎหมายได้หรือไม่ ทำผิดแล้วไม่ต้องเข้าคุก โกงมาไม่ต้องเสียเงิน พวกเรายอมไหมครับเราไม่ยอม และพวกเราต้องกลับไปตั้งคำถามนี้ กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและบอกเขาว่าเขาต้องออกมาเขาต้องออกมากับพวกเราครับเขาต้องออกมา และผมอยากจะบอกกับพี่น้อง ว่าการออกมาเนี่ยมันมีผลมหาศาล เมื่อสักครู่ท่านสวบอกแล้ว ว่าเดิมทีเนี่ยสวส่วนใหญ่ เขาซูเอียตกลงกับทางฝั่งพรรคเพื่อไทยไว้เรียบร้อยแล้วครับกฎหมายนี้เข้าไปเมื่อไหร่เป็นเพียงแค่พิธีการ ผ่านแน่นอน แต่วันนี้เขาหวั่นไหว เขาหวั่นไหวเพราะเขาคิดได้เองหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เขาหวั่นไหวเพราะเขาเห็นเสียงของพี่น้องประชาชน ผมถึงบอกครับ ว่าเรายิ่งออกมากันเท่าไหร่สวก็ยิ่งต้องหวั่นไหวเท่านั้น
ไม่อันนู้นไม่ไม่เนี่ยปิด
พี่น้องตามจังหวัดต่างๆไปตามดูครับว่าสวของท่านนั้นชื่ออะไร
ใช่ปะวะ
เขียนจดหมายเข้าไปหาที่บ้านโทรหาเมียสวโทรหาผัวสว บอกว่าต้องคว่ำกฎหมายล้างผิดให้ทรราชให้คนโกงให้ได้
เฮ้ยหน้าบานมาเนี่ย ไม่เอา เวทีเราประชาชน
การออกมาของพวกเรา มีความหมายแน่นอนครับ พี่น้องลองนึกภาพดูเป็นเจ้าของบ้าน จ้างคนมาดูแลเฝ้าบ้าน แต่ตัวเจ้าของบ้านเองบ้านสกปรกรกเลอะเทอะยังไงก็ไม่เคยสนใจ แล้วคนที่รับจ้างมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาจะใส่ใจดูแลให้บ้านเราสะอาดเรียบร้อยหรือไม่ ไม่มีทางครับสวสสเหมือนกันครับ เราถูกเลือกมากินเงินภาษีของพี่น้องประชาชนดูแลบ้านก็คือประเทศไทยของเรา แต่ถ้าพี่น้องร่วมชาติของเราพี่น้องประชาชนไม่ใส่ใจไม่สนใจเราทำอะไรก็ได้ แล้วเราจะมาใส่ใจความเป็นอยู่ของประเทศชาติ
5 ทุ่ม
ตามหน้าที่ของเราเหรอครับ ดังนั้น การออกมา แสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร ในบ้านเมืองของเราก็เหมือนกับการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าเราต้องการให้คนมาเฝ้าบ้านเหล่านั้นเขาดูแลรักษาบ้านเราอย่างไรไม่ต่างกันครับ และสุดท้าย ผมอยากจะบอกว่า พวกเราออกมา หลอมรวมใจ
มีการจัดตั้งเวทีนะคะปักหลักการชุมนุมกันอยู่บริเวณสถานีรถไฟสามเสนแห่งนี้
แล้วก็ส่งสัญญาณให้ชัดเจนครับ ไปถึงผู้ที่มีอำนาจสูงสุด
ซึ่งในส่วนของมวลชน
ส่งสัญญาณให้ชัดเจนครับไปถึงผู้ที่มีอำนาจสูงสุดที่อยู่ในประเทศณวันนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่งสัญญาณให้ชัดเจนครับว่า บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ยังจะอ้างว่าไม่ใช่ภาระหน้าที่ของผู้เป็นนายกรัฐมนตรี ยังจะอ้างว่าเป็นเรื่องของสภา อย่างนี้ ชาวสามเสนฝากบอกท่านนายกด้วยนะครับ ระวังนะครับ วันนี้เราออกมาต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรม แต่ถ้าท่าน ยังไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ในฐานะนายกรัฐมนตรีระวังนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยเสียงที่ท่านจะได้ยินจากสามเสนคือเสียงขานให้ท่านต้องออกไป ออกไป ออกไป ไปออกไป พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ 10 โมงเช้าขอบพระคุณครับ